สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทดลองเรื่องการดูดซับตัวถูกละลายจากสารละลายค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ ต่อมาเราจะมาชั่ง KSP ใส่ในขวดรูปชมพู่ทั้งหมด 3 ขวด ขวดละ 1 กรัมค่ะ ต่อมาเราจะเตรียมน้ำกลั่นทั้งหมด 20 ml ค่ะ แล้วใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ที่มีสาร KSP อยู่ค่ะ ต่อไปเราจะคน KSP จนกว่ามันจะละลายค่ะ จากนั้นให้หยดฟีนอฟทาลีนทั้งหมด 2-3 หยดค่ะ แล้วไตเตรทให้ได้สีชมพูอ่อน ทำทั้งหมด 3 รอบค่ะ แล้วบันทึกค่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในตารางค่ะ ต่อไปเตรียมกรดอะซิติก ความเข้มข้น 0.5 10 ml ลงไปในขวดรูปชมพู่ทั้งหมด 3 ขวด ต่อไปให้เติมน้ำกลั่น 20 ml แล้วหยดฟีนอฟทาลีน 2-3 หยด จากนั้นไตเตรทจนกว่าจะเป็นสีชมพูอ่อน ทำทั้งหมด 3 รอบ แล้วบันทึกค่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในตารางค่ะ ต่อไปให้เตรียมกรดอะซิติกที่มีผงถ่านผสมอยู่ ใช้ทั้งหมด 6 ความเข้มข้นจะมี 0.5 0.4 0.2 0.1 0.02 0.04 ทดลองความเข้มข้นละ 3 ขวดค่ะ จากนั้นให้ใส่น้ำกลั่นทุกขวดเลยค่ะ 20 ml แล้วหยดฟีนอฟทาลีน 2-3 หยด จากนั้นไตเตรทค่ะจนกว่าจะเป็นสีชมพูอ่อน จะทำความเข้มข้นละ 3 รอบนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วบันทึกค่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในตารางค่ะ นี่นะคะ ผลที่ได้ค่ะ
ครับแล้วมาดู part การคำนวณนะครับ การเปรียบเทียบมาตรฐาน 0.2 โมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ KSP นะครับ ซึ่งสมการก็จะได้เป็น C เท่ากับ G ส่วนด้วย MW คูณ 1,000 ส่วน V นะครับ ซึ่งครั้งที่ 1 นะครับ ก็จะได้เป็น C เท่ากับ 0.100 ส่วนด้วย 204.23 คูณด้วย 1,000 ส่วนด้วย 2.4 นะครับ ซึ่งค่าแต่ละค่านะครับ จะได้จากตาราง ก็จะได้เป็น 0.204 โมลาร์นะครับ เช่นเดียวกับครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ย ซึ่งก็จะได้เป็นครั้งที่ 1 บวกครั้งที่ 2 บวกครั้งที่ 3 และหารด้วย 3 นะครับ ก็ได้เป็น 0.25 โมลาร์นะครับ ครับ การหาความเข้มข้นของอะซิติกเริ่มต้นที่ 10 ml นะครับ acetic acid นะครับ ความเข้มข้นอยู่ที่ 0.5 โมลาร์นะครับ ปริมาตรเฉลี่ยจะอยู่ที่ 19.80 ml นะครับ ซึ่งค่านี้จะได้จากตารางนะครับ ก็จะมี 0.25 คูณด้วย 19.80 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.00495 โมลนะครับ ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ใน acetic acid ที่ 10 ml นะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ก็จะได้เป็น 0.00495 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 10 ก็ได้เป็น 0.495 โมลาร์ใน acetic acid ที่ 1,000 ml นะครับ เช่นเดียวกับความเข้มข้นของกรดอะซิติกที่ 0.4 m 0.2 โมลาร์ 0.1 โมลาร์ 0.03 โมลาร์ และ 0.05 โมลาร์นะครับ ครับ การหาความเข้มข้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับที่ 0.05 โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่ 1,000 ml มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.25 โมลนะครับ ถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.76 ml นะครับ ซึ่งค่านี้จะได้จากกราฟนะครับ จะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.76 คูณด้วย 0.25 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.00019 โมลนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ acetic acid นะครับ จะเป็น 1 ต่อ 1 ดังนั้นกับ acetic acid ที่ 10 ml มี acetic acid 0.00019 โมลนะครับ กับ acetic acid 1,600 ml มี acetic acid 0.00019 คูณด้วย 1,600 หารด้วย 10 ก็ได้เป็น 0.0304 โมลนะครับ ดังนั้น acetic acid นะครับ ก็จะได้เป็น 0.0304 คูณด้วย 1,000 หารด้วย 1,600 ก็จะเท่ากับ 0.019 โมลาร์นะครับ เช่นเดียวกับค่าของ 0.07 0.1 0.2 0.4 และ 0.5 นะครับ ครับ เรามาดู part ของกราฟนะครับ อันนี้คือกราฟของ Freundlich isotherm นะครับ จากสมการนะครับ ก็ได้เป็น log n เท่ากับ 1 ส่วน n คูณกับ log C บวกด้วย log K นะครับ ซึ่ง slope ก็จะได้เป็น 1 ส่วน n นะครับ และ n ก็จะได้เป็น 3.108 โมลนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาหาค่าของ log K นะครับ ซึ่ง log K นะครับ ก็จะได้เป็น 3.1045 นะครับ และ K นะครับ ก็จะได้เป็น 0.01246 โมลต่อกรัมนะครับ ครับ เราดู part ของกราฟของ Langmuir isotherm นะครับ จะเห็นได้ชัดว่ากราฟนั้นพุ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง slope ก็จะได้เป็น 1 ส่วน nm นะครับ และ nm ก็จะได้เป็น 0.001 โมลนะครับ และค่าของ knm นะครับ ก็จะได้เป็น 154.118 โมลต่อกรัมนะครับ ขอบคุณครับ